สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ หรือมีการพบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ หรือมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นะคะ ความลังเลโลเลใจต่างๆ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านพื้นฐานจิตใจต่างๆด้วยนะคะ เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ บางรายก็เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงงานที่คุณทำอยู่ หรือวิธีการที่คุณกำลังทำมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่เวิร์กหรือยังไม่คืบหน้านะคะ ก็เหมาะกับการตัดสินใจเดินทางสายใหม่ หรือมองหาการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้นะคะ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการสื่อสารมวลชน การเข้าสังคม การติดต่อสื่อสารนะคะ ช่วงนี้จะต้องออกสู่สังคมพบปะนะคะ หรือว่ามีการติดต่อ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อการสื่อสารก็จะถูกโฉลก เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเงินที่ลอยมาลอยไปอยู่ในอากาศนะคะ อาจจะมีเข้ามา แล้วก็มีเรื่องให้จ่ายออกไป เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บออมไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังธาตุลมนะคะ พวกฝุ่น ควัน การสูบบุหรี่หรืออยู่ที่อากาศไม่บริสุทธิ์ต่างๆ หรือเรื่องของปอดหลอดลมนะคะ ทางเดินหายใจ บางรายก็เกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ การเดินทางก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ ในเรื่องของคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจนะคะ อาจจะมีการเรียบเรียบเคียงเคียง แอบปลื้มแอบเลงกันอยู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักราบรื่น ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ บางคู่ก็มีของขวัญของฝากมาเซอร์ไพรส์กันอีกด้วยในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ